Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้เป็นคุณจีน่าที่ออกมาร้องเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจและทำให้กรรมการประทับใจเป็นอย่างมาก
ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
พี่ชอบ feeling มากเลยอะ อารมณ์เพลงหนูดีมากเลยอะ
ครึ่งหลังมานี่นะโอ้โหสะกดเลยนะ
ถึงเวลาของคุณแจ็คแฟนฉันกันบ้างกับเพลงแพ้ทาง
ผมมอบให้กับคนที่น่ารักในสตูดิโอที่นี่นะฮะ ส่งเสียงดังให้ผมนะครับผม ขอบคุณมากครับ ดีใจอีกครั้งนะครับที่มา Masterkey นะฮะ
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ยิ้มหน่อยจ้า
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่พ้าไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองร้องรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่แพ้ไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
เฮ้ยแจ็คโอเคเลยอ่ะแจ็คดีเลย
ยาก
เพลงนี้ร้องยากเพลงนี้ร้องยาก
มันต้องหายใจ
ไม่เชื่อถามคุณดาวยากไหมครับเพลงนี้
ไม่นะผมว่า
โอ้โห
แจ็คเคยออกซิงเกิลไหมลูก
เคยแล้วครับแต่ถ้าเป็นแบบเขาชวนปาเต้ชวนทำอะไรเงี้ยครับชื่ออัลบั้ม Sick Project Sick ที่แปลว่าป่วยก็ป่วยทั้งอัลบั้ม
แจ็คควรทำเพลงแจ็ค
ผมเคยไปร้องแถวเอกมัยขึ้นมาท่อนเดียวคนกรี๊ดทั้งร้านเลยฮะ
เขาชอบร้องเพลงเพราะ
ไฟไหม้หน้าร้านครับ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ถ้าขยันเล่นน่ะได้หมดละเพียงแต่ขยันเล่นอย่าหลับ
เอาจริงๆนะเมื่อกี้ไม่กล้ามองหน้าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าเกิดว่าเป็นเออจะไปขำไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไปขัดอะไรมัน
ไปขัดใช่แต่พอหันมาหันข้างอย่างเงี้ยพอฟัง
เสียงไปขัดรู้ไม่อยากมองหน้ามัน
ไม่อยากมองกำลังฟังเสียงดีๆไงมันก็เลยมีสิ่งดีๆเข้ามาเขาร้องเพลงแข็งแรงขึ้นเยอะ แล้วร้องดีเลยแจ็คเสียงมีเสน่ห์มากเลยนะ
โอเค
ดี
เอาเชิญครับเชิญครับ เอาอย่างน้อยที่สุดวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือดาวของเรานะครับนำเพลงเพราะๆมาร้องให้ฟังผมว่าเหนื่อยใจที่สุดก็คือคณะกรรมการแหละนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะคณะกรรมการครับตัดสินใจเลยครับ ชูป้ายครับ โอ้ย เฉือนไปนิดหนึ่งนะครับวันนี้สองต่อหนึ่งเสียงไม่เป็นเอกฉันท์แต่ให้นักร้องเป็นฝ่ายชนะรับไป ห้าพัน บาท
เป็นคุณจีน่าที่เอาชนะไปได้ส่วนผู้แข่งขันคนต่อไปจะเป็นใครไม่รอช้าเราไปชมกันต่อเลย
อ้าวผู้แข่งขันคนต่อไปของเราเธอมากับความหมายของคำว่ารักแท้มีอยู่จริงมาพบกับหญิงจี้ครับ